นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมที่ว่าเฮ้ยเดินทางแล้วมันไกลจริงๆนะครับผมก็ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าบาท หรือว่าอาจจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมเป็นไงครับ กูไม่มีเหรียญ สวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บอ่าวันนี้อยู่กันในช่องของจ๊อดจัดแน่ครับผมเพื่อนครับผมอ่ะเพื่อนครับวันนี้นะครับผมก็เรียกว่าอยากจะมารีวิวนะครับผมเอ่อเจ้ารถ Lambretta X300 นะครับผมตอนนี้เนี่ยใช้มันมาเนี่ยก็เกือบจะเรียกว่าเกือบจะสองปีน่าจะประมาณปีกว่าๆเนาะนะครับแล้วก็ตอนนี้ระยะทางเนี่ยก็ปาไปประมาณหนึ่งพันกิโล จะบอกว่าขับเยอะก็เยอะจะบอกว่าขับน้อยก็น้อยนะครับผมเพราะว่าผมนี่ไม่ได้ใช้มอไซค์เป็น ยานพาหนะในในการเขาเรียกว่าขับขี่ เป็นประจำแต่ว่าซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าสมรรถนะของรถเนี่ยมีขนาดไหนนะไม่ว่าจะเป็นเจ้า Lambretta X300 นะครับผมหรือว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วยังยังมีรถอีกหลายหลายแบบที่ตัวผมเองเนี่ยอยากจะทำแล้วก็อยากจะซื้อนะครับผมเพื่อที่จะอยากรู้ว่าเฮ้ยสมรรถนะของรถเนี่ยมันประมาณไหนนะครับผมเพื่อที่ได้เล่าขานบอกต่อนะครับผม หลายคนคงรู้นะว่านอกจาก เอ่อจ๊อดจัดแน่เนี่ยเอ่อตัวผมเองก็ยังทำช่อง Note Channel นะครับผมคือเป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับผมที่เดินทางโดยรถเอ่อ X300 บอกงี้ครับผมถ้าใครจำได้ไปดูเทปเก่าๆตั้งแต่เทปแรกๆเทปหนึ่งเทปสองเทปสามเทปสี่เทปห้าเทปหกเทปเจ็ดเทปแปดนะครับผมก็คงจะจำได้เนาะว่าตัวผมเองเนี่ยจริงๆไม่ค่อย happy นะครับผมกับรถคันนี้สักเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอ่อ กินน้ำมันมากจนเกินไปนะครับผมในการขับระยะทางที่ไม่ได้ไกลมากนะครับผมเอ่อแล้วก็การ เรียกว่าซ่อมบำรุงนะครับผมแต่มันให้ความรู้สึกหนึ่งกับผมนั่นก็คือยิ่งอยู่ไปเนี่ยผมยิ่งชอบมันไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็แบบเฮ้ยเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์นะครับอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็คือไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะครับแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกับตัวผมนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆโอเค นอกจากนี้แล้วครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ล่าสุดผมเดินทางนะครับผมจริงๆเทปนี้นี่ไม่ได้มีแคปรูป insert อะไรมาผมเดินทางไป เอ่อเรียกว่าเชียงรายนะครับผมขับจากพังงาเรียกว่าผ่าน หลายจังหวัดมากนะครับผมเดี๋ยวถ้าเอามาให้ดูก็คือเฮ้ยมีหลายจังหวัดมากที่ผมผ่านอย่างเช่นอ่ะผมเริ่มจากพังงาเนาะเริ่มจากพังงา โอเคเดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียด เรียกว่าผมขับรถไปทั้งหมดใช้น้ำมันไปประมาณสามสิบสามถังนะครับผมในการขับรถไปเชียงรายนี่รวมเที่ยวรวมอะไรแล้วนะนะครับผมระยะทางเนี่ยไปกลับก็อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ สาม พันแปดร้อย กิโลน่าจะได้เอ้ยน่าจะสักประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย นะครับผมเรียกว่าขับรอบเดียวเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับผมเพื่อนๆรถไม่งอแงเลยสักนิดเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวผมบอกดีกว่าว่าเฮ้ยในระหว่างทางที่เดินทางเอ่อเฉพาะขาไปเนี่ยเรียกว่าจุดพักแรกที่ผมไปเนี่ยก็คือเอ่อผมไปพักที่พิษณุโลกแพร่นะครับผมแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยคือผมก็ยิงยาวเลยยิงยาวมาจากเอ่อแพร่นะครับผมตอนนั้นก็น่าจะประมาณออกจากแพร่ประมาณเอ้ยออกจากแพร่หรือพิษณุโลกผมจำไม่ได้ประมาณ เจ็ดโมงหรือหกโมงเช้านะครับผมแล้วก็ขับยิงยาวมาจนถึง เอ่อพังงานะครับผมตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าระยะทางก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับผมใช้น้ำมันไปประมาณ สิบสอง หรือว่า สิบสาม ถังนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมใส่ เก้าสิบเอ็ด บ้าง เก้าสิบห้า บ้างแล้วแต่เนาะเออก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าบาทหรือว่าอาจจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมในการขับระยะทางประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับผมก็น้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ถังนะครับผมโดยรวมเดินทางทั้งหมดนะครับผมในการไปภาคเหนือเนี่ยก็ใช้ น้ำมันไป สามสิบสาม ถังนะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางนะครับผม ส่วนถามอย่างนี้ครับว่าเฮ้ยมึงจะไปทรมานตัวเองทำไมวะจริงๆแบบเฮ้ยขับรถยนต์ไปมันก็ง่ายกว่าใช่จริงๆขับรถยนต์เนี่ยมันง่ายกว่าเนาะแต่ว่าคือผมมีความลับอยากจะบอกครับผมผมเนี่ยเป็นคนดู จี พี เอส ไม่เป็นนะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าผมไม่ผมไม่กล้าขับรถผมเคยขับไปครั้งหนึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากนะครับผมแล้วก็ขับไปด้วยกันกับรถยนต์ตอนนั้นน่าจะตอนช่วงประมาณปีหกสี่นะครับเราก็พอขับไปปุ๊บ เพื่อนก็ดู จี พี เอส ใช่ไหมครับผมแล้วก็ พอดีว่าหลงเข้าไปในกรุงเทพแล้วผมจำได้ว่ามันไปตรงอะไรนะไอ้แถว ผมจำไม่ผิดนะแถวทองหล่อหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันเป็นแบบแปดแยกนะมั้งครับโอ้โหแบบผมกับเพื่อนนี่ผมหันไปตวาดเพื่อนแล้วก็แบบ เออเหมือนจะร้องเลยแบบเฮ้ยกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรวะตรงนี้นะครับผมทั้งที่ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นมอไซค์ผมบอกเลยว่า ไปไหนผมก็กล้าไปเพราะว่าผมก็แค่เลี้ยวหัวกลับนะครับผมนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมที่ว่าเฮ้ยเดินทางแล้วมันไกลจริงๆนะครับผมก็ เออนั่นแหละก็นานมากนะครับผมซึ่งสนุกมากนะครับผมตัวรถเองนะครับผมตัวตัวรถ Lambretta X300 เนี่ยครับผม บอกงี้ว่าขากลับมาเนี่ย ในช่วงตอนที่ผมขากลับคือขาไปเนี่ยมันมีจังหวะพักนอนโรงแรมนู่นนี่นั่นบาบาใช่ไหมครับผมก็ผมไปแวะพักที่ประจวบนะครับมันไม่ได้เป็นม้วนเดียวแต่ว่าขากลับเนี่ยผมยิงยาวม้วนเดียวเลยก็คือขับจาก เออขับจากไหนวะ ผมขับจากแพร่ ลงมานะครับผมจนมาถึงพังงาเนี่ยระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย กิโล ไม่พักเลย ไม่ใช่ไม่พักอย่างนั้นก็คือผมไม่แวะพักแบบพัก สองสาม ชั่วโมงคือไม่พักแบบนั้นเลยนะครับผมก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเฮ้ยสองชั่วโมงเพราะว่าติดฝนฝนตกตกหนักมากนะครับผมอันนั้นเนี่ยก็คือพักจริงๆนะครับผมที่พักประมาณเออสองสามชั่วโมงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยไม่พักเลยก็คือผมขับยิงยาวนะครับผมแต่จะแวะพักแบบนี้ครับก็คือขับมาปั๊บพอขับมาปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บถังแรกหมดไปปึ๊บ คือด้วยตอนนั้นผม เอ่อพกกระเป๋าใบลูกนี้ไปอ่านะครับผมคราวนี้เนี่ยพอมัดกับเอ่อตัวเบาะนะครับผม มันก็จะดึงมันก็จะดึงให้เบาะเนี่ยเปิดโดยอัตโนมัตินะครับผมปึ๊บอย่างนี้คราวนี้เนี่ยพอเบาะมันเปิดอัตโนมัติผมเนี่ยคือพอไปจอดปั๊มปึ๊บใช่ไหมผมก็จะแบบ ไม่แวะพักรถเลยนะครับผมอ่าอันนั้นก็คือเอาง่ายๆว่าสองถังผมจะพักรถหนึ่งทีครึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่สิบห้านาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ่อเป็นถังเดียวถังแรกเนี่ยส่วนใหญ่ผมแบบพอใส่น้ำมันปุ๊บผมต่อเลยนะครับผมก็เอาง่ายๆว่าสี่ร้อยกิโลเมตร เอ้ยสี่ร้อยบาทหนึ่ง สองถังนะพักสิบห้านาทีนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เรียกว่า เป็นระยะทางที่ไกลสัสๆนะครับผมไม่ผมผมเชื่อว่าไม่มีใคร น้อยคนที่จะทำแบบนี้นะครับผมแต่ว่าด้วยแต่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 ผมบอกอย่างนี้ว่าผมไม่แนะนำเนาะว่าให้ทำผม ผมจำได้ช่วงขากลับนะครับผมด้วย เอ่อ Lambretta X สามร้อยเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยมันเป็นถังน้ำมันห้าลิตรนะครับผมระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนิดๆนะครับผม มันแล้วตอนนั้นผมขับประมาณตีสามตีสองตีสามแล้วผมวุ่นอยู่กับการหาปั๊มน้ำมันแล้วพอดีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางสุราษฎร์มันใกล้จะถึงพังงามากแล้วเออแล้วปรากฏว่า ไม่มีปั๊มน้ำมันเลย นะครับผมคือผมต้องบางครั้งผมต้องแวะจอดแล้วก็ เออเติมน้ำมันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้มั้งผมจำได้แล้วถังสุดท้าย เออเพื่อที่จะให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลาก็คือมันจอดถี่มากเพื่อที่เฮ้ยพอเห็นปั๊มไหนปุ๊บเออผมก็แวะพอเหลือสองขีดสามขีดผมก็แวะเติมแวะเติมแวะเติมซึ่งมันเสียเวลาใช่ไหมครับผมอ่ะวัดดวงครับผมถังสุดท้ายปุ๊บผมขับปั๊บผมคิดว่าที่ จังหวัดใหญ่อย่าง <coughs> sorry จังหวัดใหญ่อย่างสุราษฎร์ธานีเนี่ยน่าจะมีปั๊มน้ำมันที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงปรากฏว่า ไม่มี นะครับผมไปวนเวียนอยู่ตรงเขื่อนเชี่ยวลงเขื่อนเชี่ยวหลานตรงนั้นโห สุดท้าย ผมก็ ตอนนั้นน่าจะประมาณตีสี่แล้วเนาะผมก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรเอ้ยประมาณตีสามกว่าๆผมก็ขับไปเรื่อยๆระยะทางเนี่ย ผมก็น้ำมันเหลือสองขีดแล้วนะแต่ว่าคือผม ให้อยู่เฉยๆมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราตั้งใจจะยิงยาวรวดเดียวแล้วกลับบ้านนอนเลยเออคราวนี้เนี่ยผมกะว่าเออเอาขับไปเลยวัดใจเดี๋ยวมันคงสว่างใช่ไหมแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยอยู่ช่วงตีสี่มันก็ไม่น่ากลัวมากแล้วไม่เหมือนตีหนึ่งตีสองที่แบบเราไม่รู้ว่าเฮ้ยคนมันจะแบบตื่นขึ้นมาตอนไหนอะไรประมาณนี้ผมก็ขับไปตอนนั้นนะครับผมสุดท้าย น้ำมันหมด โอ้โห แล้วตรงนั้นเนี่ยทางเขากำลังทำอยู่พอดีเขากำลังทำทางแบบไถทางกันอยู่พอดีเลยคือเอาง่ายๆว่าถ้าตรงนั้นเขาไถโดนผมอะผมนอนเออรถชนก็คือเอาง่ายๆว่าคือความอันตรายของมันคือถ้าสมมติว่าเราขับรถกลางคืนใช่ไหมถ้าเขาชนเราเนี่ยคือแบบเขาไปแล้วก็คือจบเลยเราก็นอนกองอยู่นั้นเนาะเออมันไม่เหมือนกับการขับรถกลางวันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่คนมันเตือนผมเนี่ยมันมันมันจริงแต่เดี๋ยวผมบอกเลยว่าเรื่องอันตรายเกี่ยวกับ X300 เดี๋ยวผมทำอีก อี พี หนึ่งเนาะเออที่แบบเออหน้ามันค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมสุดท้าย ด้วยน้ำมันถังห้าลิตรนะครับผมมันขับได้ร้อยกว่ากิโลผมขับไปปั๊บน้ำมันหมดครับ น้ำมันสำรองก็ไม่มีนะครับผมคราวนี้ผมก็ชิบหายละเฮ้ยเจอปั๊มหยอดเหรียญ เออผมก็ไปแบบเฮ้ยแม่งเจอแล้วโอ้ยแม่งเป็นบุญเออแบบแบบกับรถกำลังวูบเลยบรืดบรืดบรืดสุดท้ายผมไปจอด เป็นไงครับ กูไม่มีเหรียญ ไม่มีเหรียญครับในกระเป๋ามีเงินสดนะครับผมคือปกติผมไม่พกเงินสดมานานมากแล้วนะครับผมก็คือเฮ้ยเปิดกระเป๋าตังค์ผมจำได้แม่ผมเคยบอกว่า ให้พกเงินสดเอาไว้ผมพกเงินสดเอาไว้ประมาณ แปดพัน นะฮะผม แต่มีแต่แบงค์พัน แปดพัน เฮ้ยเฮียแม่งทำไงดีวะคือมันไม่ทอนนะนึกออกไหมมันไม่ใช่แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยอะไรประมาณนี้สุดท้ายดีผมเปิดซิปมา เจอเหรียญอยู่ประมาณแปดสิบบาท โอ้ my god สวรรค์ทุกคำสอนแล้วก็ทุกสรรพสิ่งที่แม่ผมพูดมาคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าหนึ่งมึงอย่าขับรถกลางคืนสองมึงต้องพกเงินสดสามมึงต้องพกเหรียญเอาไว้บ้างคือทุกอย่างที่แม่พูดแม่งเกิดขึ้นหมดเลยนะครับผมเออทุกอย่างที่แม่พูดคือเกิดขึ้นหมดเลยนะครับผมนั่นมันก็ทำให้แบบเฮ้ยผมได้เป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับในชีวิตของผมจริงๆเลยนะว่าเฮ้ยโอเคขับรถทางไกลเนี่ยมันมันมันโหมันมันมีประสบการณ์มันมีประสบการณ์หลากหลายมากแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีความสุขมากนะครับผมแล้วก็ทุกวันนี้นะครับผมไม่ได้ขับมาประมาณห้าเดือนแล้วโคตรคิดถึงเลยนะครับผมแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวหมดเดือนนี้ผมกะว่าจะเขาเรียกว่า ตัดคลิปทุกคลิปนะครับผมที่ผมได้ไปเที่ยวมาแล้วก็ออกไปแล้วก็ผมกะว่าเดี๋ยวเดือนช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็จะมีทริปใหม่นะครับผมอาจจะเป็นระนองนะครับผมใกล้ๆนะครับผมคงไม่ยิงยาวนะครับผมหรือว่าถ้าจะไปอีกทีก็น่าจะไปลาวสักทีนะครับขับมอไซค์ไปออกอีสานคือปุ๊ยน้ำลายเคยไม่เคยไปอีสานเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ไม่อยากจะทำนะครับผมแต่ว่าก็อยากจะลองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมสรุปนะครับผมก็คือ ผมไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าสำหรับคุณหรือว่าสำหรับใครที่ซื้อ Lambretta X สามร้อย มานะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันกินน้ำมันหรือว่ามันขับเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับผมเนี่ยไม่ได้อวยนะครับผมไม่ใช่แฟนคลับ Lambretta แต่ว่าคือผมบอกเลยว่าถ้าเรื่องขับสนุกเนี่ยขับสนุกมากนะครับผมคือแบบเติมได้แบบเออทำความเร็วได้ดีแล้วก็เออนั่นแหละแต่ว่าถังน้ำมันมันเล็กนะถังน้ำมันห้าลิตรนะครับผมแล้วก็ถ้าเปรียบสำหรับผม Lambretta ก็เปรียบเสมือนตัวผมเองนะครับผมที่ก็รู้สึกว่าที่มีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนที่มองไม่เบื่อก็คือเป็นเป็นรถที่รู้สึกว่าแบบเออคือไม่ได้หล่อที่สุดนะครับผมมันไม่ใช่ดูคาติมันไม่ใช่ดูคาติอะไรแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบเออขับสนุกแล้วก็ คือยิ่งดูแบบ ยิ่งยิ่งดูยิ่งดียิ่งดูยิ่งแบบเอ้ยยิ่งดูยิ่งหลงเสน่ห์มันเป็นแบบเฮ้ยเสน่ห์ของ Lambretta เลยนะครับผมผมเมื่อวานเมื่อเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมั้งผมได้มาดูคลิปตัวเองที่แบบเฮ้ยขับรถแล้วว่ารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเฮียแม่งรถสวยจังวะเออทั้งทั้งที่ผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยคือแบบตอนซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้แบบรู้สึกแบบเฮ้ยไม่รู้รู้สึก proud กับรถคันนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเออแม่ง Lambretta มันเป็นแบบคู่หูผมไปแล้วตอนนี้นะครับผมสำหรับการเดินทางนะครับผมอ่ะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเอ่อ เรื่องของเชื้อเพลิงนะครับผมแต่ว่าเรื่องของสมรรถนะนะครับผมผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสมรรถนะสูงนะครับผมรถมีคุณภาพไม่งอแงเลยในการเดินทางระยะไกลนะครับผมผมไม่รู้บางคนอาจจะเจอนะปัญหาแต่ว่าผมไม่เจอเลยแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยถามว่าสำหรับผมเนี่ย ด้วยมันขับสนุกน้ำมันผมก็รู้สึกเฉยๆเนาะไม่ได้กินอะไรไม่ไม่ได้กินอะไรอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันคล่องตัวจอดง่ายนะครับผมขับสนุกมีเสน่ห์นะครับผมแล้วก็เอ่อเรียกว่าไปที่ไหน คนก็มองครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับจ๊อดจัดแน่อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเอาไว้ให้กับจ๊อดจัดแน่คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่า
Call it suicide of the older generation.
ลืมติดตามนะครับผม
What keeps you up at night, yeah?
ใน จอจัดแน่นะครับผมตอนโอ้
Make all the demons quiet, yeah.
รถนะครับผมอี พีหนึ่งนะครับ
We were built to thrive, yeah.
ผมเดี๋ยวก็ จะมีเอ่อเรียกว่า